jk ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถ Suzuki Swift นะคะ รถสวยขนาดกระทัดรัดค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มพุชสตาร์ท เครื่องเกียร์ดีค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้หมดปกตินะคะ เลขไมล์แค่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ สีสวยช่วงล่างดี เอกสารมีพร้อมนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สดผ่อนได้หมดด้วยนะคะ ตัวรถสวยพร้อมขับพร้อมใช้งานต่อกันได้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ประหยัดมากๆนะคะ วิ่งได้สบายทางใกล้ทางไกลเดินทางกันสะดวกค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่สามโคกจังหวัดปทุมธานี โทรนัดหมายนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่าน แอดมินเพียงแค่นำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ